ส่องทะเบียนรถป้ายแดง นายกเศรษฐา แขวนพระสมเด็จวัดบวรเข้าทำเนียบ ส่องทะเบียนป้ายแดง เศรษฐา นายกรัฐมนตรีเข้าทำเนียบรัฐบาลหลังควักเงินส่วนตัวถอยรถเล็กซัสตัวท็อปราคากว่า 7 ล้านบาท พบว่าในรถแขวนพระสมเด็จวัดบวร ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ตัดสินใจที่จะใช้รถส่วนตัวในการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีโดยได้ถอยรถเล็กซัสสีดำป้ายแดงเพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจนายกรัฐมนตรี จากการตรวจสอบพบว่าเป็นรถ Lexus LM350h Executive 4 ที่นั่งราคา 7,590,000 บาท First Class ซึ่งรถรุ่นดังกล่าวมีคุณสมบัติพิเศษ cabin เล้าห้องโดยสารระดับ First Class ตอนหลังออกแบบเพื่อมอบประสบการณ์การเดินทางสุดพิเศษด้วยแรงบันดาลใจจากที่นั่งเครื่องบินโดยสารชั้น First Class พร้อมผนังกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวกระจกปรับความเข้มแสงอัจฉริยะหน้าจอขนาดใหญ่ 48 นิ้วระบบเครื่องเสียงชั้นเลิศ Mark Levinson Reference 3D Surround Sound System ทีมข่าวพบว่าวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้นั่งรถคันดังกล่าวเข้าปฏิบัติงานที่ทำเนียบวันแรกโดยเป็นรถเล็กซัสป้ายแดงสีดำทะเบียนท6506 กรุงเทพมหานครนอกจากนี้ยังพบว่ารถยนต์หรูที่เพิ่งถอยมาใหม่ในราคากว่า 7 ล้านพบว่าข้างในแขวนพระสมเด็จวัดบวรด้วย อนุทิน ขอบคุณนายกเศรษฐาไว้วางใจให้ร่วมงานพร้อมสนองงานเต็มที่ อนุทิน ขอบคุณ เศรษฐา ไว้วางใจให้ร่วมงานพร้อมสนองงานเต็มที่ไม่จำเป็นต้องแนะนำรัฐมนตรีใหม่ภูมิใจไทยทุกคนมีประสบการณ์ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนำคณะรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยทั้ง 7 คนถ่ายรูปหน้าตึกบัญชาการพร้อมเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มาดำรงตำแหน่งคณะรัฐมนตรีชุดนี้และกล่าวขอบคุณนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ให้ความไว้วางใจมาร่วมเป็นทีมงานมาบริหารราชการแผ่นดินในรัฐบาล เมื่อถามว่าได้ให้คำแนะนำรัฐมนตรีใหม่ทั้ง 5 ท่านอย่างไรนั้นนายอนุทินกล่าวว่าทุกคนต่างมีประสบการณ์ด้านการเมืองด้านการบริหารงานรับราชการครบถ้วน ส่วนหลักการทำงานคือความซื่อสัตย์สุจริตและทำงานอย่างทุ่มเทซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องแนะนำอยู่ในสายเลือดของพวกเราทุกคนอยู่แล้ว นายอนุทินยังกล่าวถึงนโยบายว่ามีการหารือกันหลายรอบแล้วทั้งรัฐมนตรีและคณะทำงานเลขาที่ปรึกษาผู้ช่วยรัฐมนตรีย้ำถึงความพร้อมซึ่งได้มีการเริ่มทำงานมาก่อนแล้วต้องหารือกับฝ่ายข้าราชการประจำให้เกิดความสบายใจเพื่อที่จะทำงานร่วมกันด้วยอย่าไปทำงานในสภาพที่มีความกดดันที่เป็นการฝืนใจการทำงานแต่ต้องทำงานด้วยความเข้าใจกันให้ความร่วมมือสนับสนุนซึ่งกันและกัน เมื่อถามถึงนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องมีมิติใหม่ในการทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าเราทำงานตอบสนองและรับใช้นายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถคาดว่าในวันที่ 7 กันยายนจะเข้ากระทรวงเนื่องจากในวันพรุ่งนี้ 6 กันยายนจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษ และเมื่อถามถึงนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุว่าเตรียมไว้หมดแล้วด้านนโยบายก็ได้มีการประสานงานกับพรรคเพื่อไทยด้านนโยบายไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและยอมรับว่ามีนโยบายกัญชาทางการแพทย์และเพื่อสุขภาพส่วนเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ระหว่างการพิจารณาของกระทรวงมหาดไทยก็จะเข้าไปพิจารณาว่ามีปัญหาและอุปสรรคอะไรและจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับประชาชน นายอนุทินยังไม่ตอบคำถามถึงนโยบายของพรรคภูมิใจไทยว่าอะไรปรากฏอยู่ในนโยบายของรัฐบาลบ้างและขอให้รอ ในช่วงที่ระหว่างเดินออกจากตึกบัญชาการหนึ่งไปยังตึกสันติไมตรีนายอนุทินกล่าวว่ารู้สึกตกใจที่ถูกเรียกว่ากระทรวงมหาดไทยหนึ่งเพราะคุ้นชินกับคำว่าหมอหนู